นะครับผมแชร์ให้ทุกคนได้รู้
เลขโค้งแรก
แชร์ให้ทุกคนได้ทราบ
วันที่1 พย 2563นะครับก่อนหมุนปิงปองนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ ต้องมีวันที่เขียนระบุเลย
ล่าสุดเลยวันที่ 19วันที่19ครับ
วันนี้ เขียนวันที่
19
19 เดือน ตุลาใช่ไหม2563 ผมต้องเขียนชื่อทุกแผ่นเลย
ครับ ใช่
นะครับ คือบางคนบางทีเขียนวันที่แล้วนะว่าใบโค้งแรกวันไหนก็ยังจะมาหาเรื่องฉันว่าฉันไม่ได้เขียนฉันไม่ได้ให้ คนมันประสาท นะครับ
จิตจะต้องปกตินะครับจิตจะต้อง
ใช่ใช่
บริสุทธิ์นะครับ <laughs> จิตเราต้องอย่าขุ่นมัวนะครับ
ดูสิเขาต้องมาเสียเวลาต้องมาเขียนลงวันที่จริงๆวันที่ก็มีอยู่ตรงนี้เนาะ
นะครับดูข้างบนครับดูข้างบน
ที่บันทึกไว้อะวันนี้ดูข้างบนตรงนี้นะบันทึกไว้ตรงมุมจอแล้ววันนี้วันที่19 ตุลานะครับแต่ต้องเขียนไว้ในกระดาษอีกทีนึง เขียน19 ตุลา63เนี่ยฉันต้องมานั่งเขียนทุกแผ่นเลยว่าฉันโอ้เหมือนพินัยกรรมอ่ะ เหมือนกูจะตายอ่ะ คือต้องมีหลักฐานหมด ว่าเขียนวันไหนวันไหนนะ38วันที่3 ตุลา
ครับ
ก่อนหมุนปิงปองอีก มาดูกันแต่จะมาไม่มาไม่รู้เพราะว่าเป็นโครงแรกเฉยๆยังไม่สรุป
มา ครับ
นะเลขอาจจะเยอะเพราะมันโครงแรกเพราะว่ายังไม่ได้หมุนปิงปองนะเลขเด่นนะครับ
ครับ
แคปไว้ เลขเด่นเด่น6หรือเด่น9นี่เขียนตัวเดียวกัน6กับ9เขียนอย่างนี้เลยไปด้วยกันตัวเดียวกัน คือมันเขียนเป็นดิจิตอลคือไม่2ก็5เด่นรองไม่6ก็9ไม่3ก็8เด่นมากเด่นมากคือ6กับ9 6 9หรือ8หรือ3จริงๆคือมันตัวเดียวกันนะ6 9แล้วก็ 8กับ3ให้ไปจับเอาแล้วก็เด่นรองคือ2หรือ5นะอาจารย์แบงค์ก็เลยเอาเลขเด่นเด่นรองกับเด่นเด่นจริงๆกับเด่นรองมาเขียนเป็นตารางได้ดังนี้
ครับ
เผื่อมันเป็นตารางจับคู่พี่เดวันนี้วันที่19ตุลาเลขของแรกวันที่1พฤศจิกายนก่อนหมุนปิงปองเพจเพชรกล้าเด็กชนำโชคนะครับตารางจับคู่เองแคปไว้
ครับ ครับ
เนี่ยเสี่ยวจะเป็น6898จริงๆเลย
อืม
6898มันดังมากนะ9889เดือนตุลาแต่มันไม่ออกกลัวมันจะไปข้ามงวด
ครับ
ไป1พฤศจิกายนมันตรงกับวันอะไรวันอาทิตย์ป่ะหรือวันเสาร์
วันอาทิตย์ครับ
แคปไว้25เนี่ยเขียนอย่างนี้คือมันอยู่ในช่องเดียวกันนะครับแต่ slash 25คือมันเลขคล้ายกัน 8กับ3เขียนแยกช่องนะเพราะอาจจะเป็น5 3 3 5ก็ได้3 2 3 2 3 3 2 5 8 8 5ก็ได้นะจะเฉียงนี้ก็ได้นะ จะเฉียงนี้ก็ได้เฉียงก็ได้นะ5 8 2 8 5 8 8 5 6 3 9 3 6 3 3 6 9 3 3 9 6 8 8 6 9 8 8 9นะครับลองดูมันเด่นรองกับเด่นรองกับเด่นจริงกับเด่นรองเนี่ยอยู่นะครับอันนี้ไปจับคู่กันนะครับไปจับคู่เอาเองเพราะว่าเด่นจริงๆน่ะ นะครับอันนี้ไม่ใช่ตามสูตรไม่ได้ตามปิงปองแต่ตามเซนส์เพราะครั้งที่แล้วก็บอกว่า3หรือ8อาจจะมาจริงนะพอหมุนปิงปองมาเป็น38ตกใจเลยมันเลขที่เราเก็งไว้นะฮะเด่น6
ครับ
9หรือ8กับ3จริงๆมันเด่น8แต่วงเล็บกันพลาดว่าเป็นวงเล็บเลข3ได้ด้วยแต่จริงๆคือเด่น8นะครับแต่วงเล็บอาจจะกลายร่างเป็น3และจริงๆก็คือเด่น2นะ จริงๆคือเด่น2นะครับแต่วงเล็บก็คือมันก็มีเลขคล้ายกันใช่ป่ะ เลขคล้ายกันเด่นรอง2นะครับแต่เผื่อมันกลายร่างเป็น5เผื่อไว้เฉยๆนะแคปไว้ แคปไว้นะจ๊ะแล้วก็มาจับคู่กันอย่างนี้นะคะนี่คือเลขเด่น6หรือ9หรือ8หรือ3หรือ2หรือ5เอามาจับคู่กันในตาราง ได้หลายเลขอยู่ <laughs> อ่ะแคปไว้มันอยู่ในนี้แหละขนาดตามหัวหนังสือพิมพ์อ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมตามหัวหนังสือพิมพ์ข่าวทั้งหลายเนี่ยก็ยังมาจับคู่กันอย่างนี้ได้เลยนะลองดูว่ามันคู่กับเลขอะไรถึงจะสวยแต่สำหรับอาจารย์แบงค์ชอบช่องนี้ว่ะ
ครับ
ชอบช่อง8กับช่อง5นี้มากเลยอ่ะ ชอบ8558ไม่รู้เป็นอะไรตังหงิดตังหงิด นะชอบช่อง8กับช่อง5มากเลย85ถ้าเกิดเอา9มาใส่ด้วยก็อาจจะเป็น อะไรดีเนาะ อาจจะเป็น6595ไหม ยังชอบเลข5อยู่ยังชอบเลข5อยู่ไป นะครับที่เราถามพี่เดค้างไว้และถามท่านผู้ชมค้างเอาไว้ว่าถ้า6หรือ9จะมาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จับคู่ในตารางเนี้ย ถ้ามันไม่ได้จับคู่กันในตารางเนี้ยพี่เด
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่6 8 6 3 9 8 9 3 6 5 9 5เนี่ยถ้ามันไม่ใช่ในนี้เลยเนี่ย มัน6หรือ9มักจะจับคู่กับอะไร
อืม
เอา6ก่อนเอา6ก่อนเอา6ก่อน เอา6ก่อนอ่ะถ้าเป็น6ถ้าเป็น6 6อะไรดี6 1ท่านผู้ชมมาโหวต6ก่อนเพื่อไม่ให้งง
อืม
6 1ไหมไม่ค่อยเนาะ6 1 1 6ไม่ค่อยชอบเลย6 2 2 6เป็นไปได้ไหม
ก็
6 2 6 3ปีพศ63 64มาบ่อยมาก64 46มาบ่อยมาก65ก็มาบ่อย66ก็น่าสน67 68
ชอบ
69ไม่ชอบ ผมเขียน6แทบทุกตัวเลยยกเว้น61 60ไม่ชอบนะชอบเนี่ย62 63 64 65 66 67 68แต่ที่เกิดจะชอบที่สุดเลยนะวงอีกทีหนึ่ง ชอบที่สุดเลยคือ64 65 67และ68นี่ชอบที่สุด ชอบที่สุด ถ้ามันมานะถ้ามันมาจริงนะชอบที่สุดคือ4วงกลมนี้
ครับ
นะ62เนี่ยออกยาก63ก็ออกยากเพราะเลขปีพศด้วยมันออก93ไปแล้วออก93บนเมื่อประมาณ 2-3 งวดที่ผ่านมาจำได้ไหม93นะ66ไม่น่ามาเบิ้ลนะวันอาทิตย์เบิ้ลไหมวันอาทิตย์จะเบิ้ลไหมถ้าวันอาทิตย์เบิ้ลก็66นะถ้าวันอาทิตย์เบิ้ลก็66ด้วยนะครับ นะแต่ไม่วงไว้นะเพราะไม่คิดว่าจะเบิ้ลนะต่อมาถ้า9มา9มา91ไม่ชอบ92 92เหรอ92อ่ะเขียนไว้92 93มันออกไปแล้ว94 94ชอบอยู่95 95 59เพิ่งออกไปไม่รู้จะมาไหม96ไม่มา96 96 69เป็นเลขที่ออกยากมาก97เนี่ยออกบ่อย98ก็ออกบ่อยแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนของตุลาเนาะตุลาพฤศจิกาก็ไม่แน่นะถ้า6มาก็มาข้างบนถ้า9มาก็มาข้างล่างถ้าอาจารย์แบงค์จะวงให้ที่ชอบเลยนะถ้าชอบ6อะไรก็ชอบ9อย่างนั้นแหละครับชอบ64ก็ต้องชอบ94ด้วยชอบ65ก็ต้องชอบ95ด้วยชอบ67ก็ต้องชอบ97ด้วยชอบ68ก็ต้องชอบ98ด้วยชอบ69ยังไม่ค่อยมีใครให้69ด้วยหลังๆเนี่ยไม่มีเลยนะก็เดี๋ยวรอ <laughs> 69ไม่ค่อยชอบนะไม่น่ามา6996เป็นเลขที่ออกยาก
ครับ
นะตามเนี้ยนะครับตามเนี้ย นะก็คือชอบ6อะไรก็เอากระดกหัวเป็น9นะครับถ้า6กับ9มาจริงๆน่าจะ นะอันนี้คือโค้งแรกนะครับโค้งแรกเราเขียนวันที่19ตุลานะ ก่อนหมุนปิงปองนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะ นะดูซิมีคนเห็นด้วยกับอาจารย์แบงค์ไหม9966ไม่น่าหรอกหรือจะมาว่ามันวันอาทิตย์นะ9966เลยไหมพี่เด นะเป็นไม่ได้ไหม
เป็นไปได้เลข
เหรอ
วันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์มันเบิ้ลเปล่าวะ
เบิ้ลกับหามเนี่ย
หรือวันอาทิตย์จะเป็น91ไหมมันเลข1วันอาทิตย์อะ9161นี่เหรอ นะ1619เหรอวันอาทิตย์อะแต่มันมา15ไปแล้วนะมัน51ไปแล้วนะบนน่ะ
ก็เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็น16
นะ เลข1จะมาเหรอ
เป็น 61 16
เลข1จะมาเหรอที่อาจารย์แบงค์เขียนนี่ไม่มีเลข1เลยนะ วันอาทิตย์นะไม่แน่นะ แล้วแต่นะอ่ะแคปไว้นะครับยังไม่สรุปนะยังไม่สรุปนะนี่คือโครงแรกเฉยๆ มาคำถามต่อไป นะยังเด่น8หรือเด่น3อีกเพราะฉะนั้นเลขโค้งแรกของอาจารย์แบงค์ก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับถ้าเซต6เซต9ไม่มาอาจจะมาเซต8แทนเซต8นะครับเซต8 เซต8 8ที่มาเด่นๆเลยคือ81 82เหรอ82ไม่น่ามาข้าม83ไม่มาแล้วแหละมันออกไปแล้ว38 83 84ไม่มาแน่นอนถ้าจะมา85 86 87 88ไม่แน่เพราะวันอาทิตย์88 89ตามนี้
ติ๊งติ๊งนี่คือชอบ
ตามนี้ ถ้า8หรือ3จะมา
เออ
ถ้ามานะครับจะมาคู่กับดังนี้นะครับ81 85ชอบมากเลย81 85 85 86ก็ชอบ86นี่มันก็ไปซ้ำกับเลขนี่ไง ซ้ำกับเลขนี่ไงซ้ำกับเลขตารางของ6 6เด่นเห็นไหมครับ6 7 6 8เห็นไหมแล้วก็9 8 8 9ด้วยชอบพยายามชอบ86มากเพราะว่าเดือนตุลายังไม่ออก86กับ89เลยมันอาจจะข้ามงวดเป็น1 พฤศจิกาก็ได้
อืม
87ก็ชอบ88ก็เป็นไปได้นะแต่ไม่ชอบเท่าไหร่ชอบ89ด้วย นะวงให้นะถ้าเกิด3มานะ3มาอันนี้ยากแล้ว3มาไม่เคยเห็น3มาคู่กับ1สักครั้งเลย3 1 1 3เป็นไม่ได้ยากมาก3 2มีโอกาส3 2มีโอกาส3 3มีโอกาส3 4ยาก3 4ยากตามมาหลายครั้งแล้วไม่มาสักทีอายุฉันเนี่ย3 4เนี่ยนะอายุอาจารย์ไม่แน่นะเกิดเดือนพฤศจิกาวันที่8พฤศจิกาอาจารย์อายุกี่ปี34ปีหรือ35
ครบ35ครับ
ครบ35นะแสดงว่าตอนนี้ผม34อยู่
ใช่
นะ 34โอ้ยงั้นเขียน34
สอง
35ไปเลยเพราะว่าอายุอาจารย์แบงค์อายุ34ย่าง 35นะฮะเพราะเกิดปี28นะเกิดปี28นะ32
ครบ35
33 34 35 36มันจะมาไหมว่า36 36 37ไม่มา38 38มันออกไปแล้วไม่เอา39นี่ถ้า3มาจะมาดังนี้ข้างล่าง แต่มันเยอะไปอาจารย์แบงค์อาจารย์แบงค์ช่วยวงให้หน่อยไหมก็ชอบอายุตัวเองเนี่ยจะอายุเต็ม35นะครับ ก็จริงๆนะ ถ้า3จะมา ผมชอบแค่อัน